สวัสดีทักทายทุกคนนะจ้า มาอีกแล้วมาหาหมออีกแล้วจักว่าไข้ว่าหนาวอีหยังมาหาหมอดูดูช่วงนี้ช่วงออกพรรษาแล้ว งานก็หลายหลายได้แถวบ้านสาวหมอลำนี่มีเกือบทุกมื้อมื้อนี้ก็ตั้งก๊กตั้งแก๊งคือเก่าจ้า มาเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยไอ้บอยเพิ่นก็มาซุปีซุปีเนาะบุญกฐินบ้านเฮาเข้ามาในงานของกินของอยากของเล่นก็หลายหลายมื้อนี้ลูกสาวเพิ่นก็สั่งอันปลาหมึกย่างเด้แม่กลับมาซื้อปลาหมึกย่างให้เพิ่นแหน่เด้อเพิ่นว่าคันบ่ได้ไปนี่เป็นเวรขนาดใดคันแม่สิไปเที่ยวไปไสมาไสนี่ต้องมีของติดไม้ติดมือคันบ่ได้ของที่เพิ่นสั่งเทื่อหน้ามันก็สิบ่ให้เฮามาอีกนั่นล่ะลูกสาวนี่ก็เพิ่นก็อยู่บ้านกับลูกชายแล้วก็พ่อใหญ่ปาดอิหยังล่ะคูรู้อยู่นี่ นี่จ้าได้บัตรมาแล้วก็เข้ามาเลยมื้อนี้มาฟรีเด้ออันมีแต่คนเลี้ยงก็ยังว่าหมู่เลี้ยงจ้ามื้อนี้เทิงเลี้ยงบัตรเทิงเลี้ยงแนวกินแนวอยากนี่ล่ะมื้อนี้อันสาวก็เป็นโรคเนาะโรคโรคก็โรคก็รักษาหายากอยู่ดอกโรคซับจางอะนะอันหมู่ก็เคี่ยวให้มานำเอามาก็มาตัวเนาะมาดูปานใดคนก็มาเบิ่งหลายคือเก่าเนาะหมอลำใจเกินร้อยอ้ายบอยศิริชัยเฮานี่ก็มามาบ่เว้าหลายยายห่างพาไปเบิ่งบรรยากาศหมอลำอ้ายบอยศิริชัยเลยจ้า
บ้านไกล ขอมาอาศัย อย่าได้ ตัดรอน เป็นดินสลายยังมั่นคงคือยังตอนเริ่ม
คือบ่ถ่ายภาพนอน
ทีมงานท้องที่ท้องที่ ขอบคุณเจ้าที่ตำรวจผู้ทักษะผู้รักทุกท่านทุกท่าน ขอบพระคุณพี่น้อง สัจจาผู้สายเบาพื้น คือหินหนักมืนลองน้ำขับ
ฮักน้องตั้งแต่ดนนานตั้งแต่น้องหางยังบ่ทันลม มาตั้งเว้าเอานำ
ของพระเอกหมอลำใจและหัวหน้าบอศิริชัย กับผมคุณทางทีมงานคณะกรรมการ คณะกรรมการทุกท่านครับผมที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการบุญประเพณีอันยิ่งใหญ่ครับบุญมหากฐินสามัคคีพี่น้องบ้านสีเหลืองทั้งอำเภอ เป็นจะรักพี่น้อง ทางวันไหนผิดพลาดพลั้งกับให้ให้ผู้แสดง มีบทแปลงบทเพิ่มเติมไปเพราะได้มวนขอเชิญชวนพวกพี่น้องฟังรับเรื่องต่อก่อน คำขึ้นมณีลูกหลานมารับใจกันหลอดน้อมเสนอนิทานในท้องเรื่องพระอภัยมณี บทกวีทั้งวาลัมแมนมนต์สวรรค์แต่ ฉากแรกกาวมาที